ขึ้นหานบ่มียานดอกจำคนจำคน อย่าลืมเด้ อรรถสิทธิ์น้อยลูกนนยิ้วเด้
บอกง่ายๆเป็นนักมวยแต่ละ
ว้ายบ่ว่าก็ซ้ำแล้ว
โอ้บ่ย่านผู้ใด
หัวตะอ้วนนี่ตัว
ที่
ตะกี้นี่หุ่นนักมวยคนนี้ตัวบึกเลยดิเนี่ย
เบ้
อย่า
สมัครคักแต่เนาะ
โอ้ยอาจารย์เอเจเอ้ยเอาละครับอย่าเฝ้าวนคุณคุณสิเสียหลัก เว้าทางเสียงแห่งมันค้างก็มากแห้งก็แจงต้มนะเสียวยังมาโยมเชิญเชิญเลยให้มันมวนนี่ละเขาว่าจารย์อรรถสิทธิ์จอมกวนผู้จักดีแล้วละบ่นิมนต์สอได้สู่แนวสู่แนว
ถามได้ส่วนตัวแนว
ครับ เรื่องบาลีก็เคยท่องดอกอยู่แล้วแปลบ่ก็เหลือเกินขออัญเชิญนิมนต์ถามเรื่องสิแปล นั้นพอได้ แปลเป็นไทยเนาะเป็นหลังก็พอฟังบ่เบาใหญ่
อืม
พูดโยโย่ไอไอ สิเทศแบบฝรั่งสิฟังบ่บ่แม่นฝอย
เทศแบบฝรั่งกะเทศได้ติ
หวายเทศแบบฝรั่งก็เทศได้เด้อเบิ่งผมเปียง
ติ
คือฝรั่งจังหยังเนี่ย
คือบอนไหน
ดัง
โอ้ ดังฝรั่งมาดังโด่งนี่ล่ะ
<laughs> เอาดังผมมันดังยังไง
อันนี้มันแม่นดังโด่ง
ดังหยัง
ดังเต่า
โอ้ย
โอ้ย
ในตอนนี้ดังจังใดก็ฟังเบิ่งสิเทศแบบฝรั่งสิฟังบ่ดอกหรือไม่
ฟัง
คือสิเทศแบบฝรั่งให้ฟังเด้อจักกะน้อยอยู่ speak English พูดนิดนิดหน่อยหน่อยต่อยจักหน่อยซะเป็นอย่าง
เอาต่อยต่อยมาโลด
See you later พบกันไหมในตอนหลังสิสั่งความตอนท้าย เสียกุดบายวาลาแล้ว สวัสดี ให้อยู่ ต่อ โอ้ย
อืม
บ่ออกห้องปานใดก็บ่ออก เจ้าปานใดมันสิขึ้นดอกเนาะแม่ใหญ่สิได้ถือเสียมมานำมา
จะก็ขึ้นดอก
มาโศกคอ เออแม่ใหญ่เอ้ยบักลาเอ้ยนี่เทศให้รุ่นนี้ฟังตรงเทศแบบฝรั่ง
โอ้ตรงที่แบบฝรั่ง
เออ
ครับ
เออเสกดบายว่าแล้วแล้วสวัสดีให้อยู่ต่อไอ้ดอนแค่ฉันบ่งอสิล้อไว้สวมปันเดียว เพื่อนอาจารย์นพรัตน์ตู้แตกทางนี้ดี
เป็นหยัง
คือจังทรงทาเหี่ยวทรงสีนังเสยเสยสิบ่เอาอันใดเลยที่จังเฉยบ่ทรงหอนขึ้นมาซ้อนสามซ้อนแม่นมีก่อนหรือว่าบ่หรือเสียนั่งขอหมอรอทางแบ่งแต่คายแบ่งแต่คาย เดี๋ยววังส่งเรือเอาเรื่องพระเดียงก่อนดอกซ้อนเติมพ่อผู้ฟังเพิ่นได้ปลื้มกระใจสู่ดอกจืนน้ำคุณพ่อแม่เพื่อนหากว่าเลิศล้ำเหลือที่จาละใน นิมนต์ไข่มาเลยเอ้ยสนองร้องบาง มนต์เป็นกลางคอยสีผู้ใดดีดอกกากันผมกับองค์ธรรมัดนั่นไปสีแน่ดอกกว่าไป แต่ผมขอออกไว้ยาสิกาวลำยาง มนต์พระเดียงตามจริงยาสิมวมอึ้งถึงเวลาสิลงไว้รอบต่อไปจึงเอาต่อเอาละหนอจำนี้สิลงแรง ก่อนละเด้อ โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ นอ
โอ้ตอบได้ตอบดีอยู่ตอนนั้นเนาะว่าแม่นสิตอบบ่ถูก สมซาสมลืออยู่หลวงพี่พระครู
โอ้ยสมชาสมลือ
แม่นผู้ใดเขาก็ซาผู้ใดเขาก็ลือดอก
โอตี
แม่นบ้านโคกสว่างหนองเก่าขานี่ก็ลือ
ลือ
เขาลือว่าจะไหนฮู้บ่
ลือว่าจังได
เราเสียงแหบเราเศร้าไปพะนะ
โอตี
แม่น
ไอ้ตัวบอกเอ้ยกูหังวาดตัว
เป็นหยังอ่ะ
เทียดกระเทียดคักเทียดแน่เทียดโพดเทียดโพ
เออ
สมนำหนา
เออ เพิ่นบ่ว่าจังซั่นดอก
เอ๊ะเรา ที่ค่อยแน่อยู่ดอกเนาะ
ครับ
เอาตอบก็ตอบบดแล้วล่ะครับเอ้ยบาดเนี่ย
เอาองค์ที่สามเนี่ยว่าจังได
มันนั่งหาวปากปาก
<laughs> ถือว่าพิจารณาเบิ่งดูอันพี่มหา ผมถามไปนั่นอาจารย์พระครูเพิ่นตอบมามันถือหรือมันจังไดบ่
โอ้ อาจารย์พระครูอัตตสิทธิ์เพิ่นตอบมากระถือกเหมาะสมสมภูมิ
นี่
สมเป็นนักเทศซาหนองหงบุรีรัมย์
นี่
ผู้ถามกระสมเป็นนักเทศซาเมืองล่ำไปมาด
สาธุ
เสือกับสิงห์มาพอกันพ่อใหญ่แม่ใหญ่อยู่บ้านหนองเก่าขา เออเอาคุณอาจารย์ทั้งสองล้วนแต่เป็นนักปราชญ์เมธีเป็นพระมุสูตรสมภูมิพ่อใหญ่แม่ใหญ่นักเทศซา อาตมากับมาเกี่ยมเพิ่นสุริยายเด้อ นักเทศจากยโส จะมาผมมานั่งขีบไปแม่ใหญ่สินั่งขอกก็บ่ให้นั่งนั่งกลางนั่งกลางนั่งกลางเพื่อว่า ญาติอาตมาภาพตนธรรมะทวนหนีแต่ในยาย เอาฟังเบิ่งคุณอาจารย์เลย
นะโม
จางว่าในตอนนี้ เทนฉากไม่ ฟังบทพอย่อคันดีสิเห็นนา สำนวนเทนเก่าเมืองเสียงแด่ภาคปะชัน นา จางว่าทุกสำสันเสื้อเผาเฮาอีสานเนี่ยเคยฟังการประชันเสียงเทศนามาแล้ว เนี่ยกาวาดีเกินแล้วตามแนวสมัยเก่า ทางผู้นมแหลมพลเท่ากะโยมเจ้าได้มวน นานาปานั้นแล้วเด่นเทศแข่งได้สูญหายยาย กลายมาเป็นเทศประโยคเรานิท่านเป็นเรื่อง คนทางเมืองติดบ้านติดนิทานเทศเรื่องพระผู้เคยเทศเสียงหาคนมนกำบ่ได้ก็เศร้าไว้เรื่องประชัน นาก่อนเคยเทศหมู่นั้นก็เราเราลืมหาย มาเบิ่นตายแต่น้ำเทศนาแต่น้ำเรื่อง ลืมเทศเสียงสาสัมบรรยายธรรมอีสานภาคยากแต่น้ำเทศเรื่องหลายมองท้องบ่ทัน นาผู้หลังคนว่านั้นอยากฟังเทศประชันก่อนอาวอาวรน้ำหลังเกิดอยากฟังคือเขา เนี่ยเลยบ่มีพระคุณเจ้าองค์ใดๆสิคงอวยจานมาอาพิมพ์จานสำรวยท้องเป็ดแกงข้อน้อยกับไฟเบาแต่นิทาน นาจานท้องรอกระสึกไปอยู่บ้านขี้คานทองนิทานธรรมมหาดำจานสมชายกะว่าตายแต่น้ำเหลืองจานหนูเวียงกะเศร้าแหล่จานสมบูรณ์ปากแปะก็โดดแหล่แต่น้ำเหลืองจานน้อยน้ำเพิ่นเทียงเพิ่นกะแก่ว่าแก่นแลนตั้งแต่ดนแม่ใหญ่ นะหาผู้ใดสิคิดคนเทศแบบเก่าบ่มีเลย นะ โยมกะสงเฉยเฉยผู้อยากฟังก็มีโลนมีหลายคนอยากฟังเรื่อง มีหลายคนอยากฟังแหล่แต่จนใจมากแยงอยากน้ำตายพวกผู้หญิงเปิ้นอยากฟังแต่เทศเรื่องกะมลแหล่แต่นิทาน นะไปมนเทศแต่ละบ้านระบุเรื่องเทศสามองค์ เล่นบทโกงบทนางท่าทั้งแสดงพร้อมนิทานยาวนิทานกล่อมหลายกระบวนบาททานบางเป็นไพ่เป็นยาตามภาษาเทศเรื่องเถียงเบาดาปรัญจานดิน น้อม เนี่ย บางเทศนิทานโยมออกจนว่ายานย้อนประเกิดเล่นเกินบทเสียงนิทานเสียวตดคืดอยากอายต่างท่าน เนี่ยบางนิทานสวานก็พอใจได้ฟังมวนได้ฟังทำล้วนล้วนก็ควรย่องว่าโยกยอม เนี่ยแห่งเกิดดนแห่งได้พ่อเห็นพบประสบหลายบ่แม่นขายกันเองหมู่พระสงฆ์ของเจ้าจังว่าศรัทธาเท่าวิจารณ์เฮาสิหูหอมใจของคนมันหอมศาสนามันบ่สวยแต่บวยน้อยอยู่เองเองแม่ใหญ่ นะ กว่าสิว่าสิเจงศูนย์ศาสนาเฮายังอยู่ดนบ่ทันเผาง่ายได้ดอกเด้อท่าน เชิญกินทานไปถอนพระดาดอนพุทธันศาสตร์น้อยเชิญโยมญาติทุกท่านได้ฟังแล้วอย่าหวั่นไหว เมื่อนี้ฉันทั้งสามกสิได้พื้นไม่แสดงก่อนหาคำสอนธรรมะฝากกะโยมเป็นแหลม แหล่ขึ้นทั้งหลังบางให้เป็นทางสมัยเก่า เปลี่ยนบรรยากาศเบาธรรมะเจ้าเทศนา ฟังฟังไปกวนเถิดนาบ่เข้าท่าจังก้อยตีแม่ใหญ่ นาบ่แม่นฉันอวดตะลิก้าวแจ้งแถลงเอาเฮาหักเคยเห็นแล้วตามแนวพวกพ่อแม่ฟังกระแส โนบเขา โบราณเจ้า นา แต่งประเดิมนั่นละนา สัตทา เออแม่ใหญ่หนองเก้าขาเอ้ยทั้งสององค์เพิ่นได้เริ่มประเดิมบาททรงสวย ขันเม่นมวยกะมวยเพียงหยิบอ่านเชิงกระบวนท่าหยับขาขวาวังเท่าพอเหลาเล่ายกที่หนึ่งเพิ่งเสียกท่าเต้นบ่ท่านเน้นนำกำบวน เนี่ยเหลียวเบิ่งทรงคือสิรวนตั้งแต่นักฝึกปรือ ยอดฝีมือทั้งสองสิต่อรองบ่ท่านใด ฟังวงใดก็คือเหี่ยวแสนซึ่งลานเหลี่ยมคือสิเตรียมทานสูงบ่มียานบ่ย่อนกันแม่ใหญ่ นาท่านอาจารย์พระครูสิทธิ์ณหนองหงท่านอาจารย์นิวัฒนาณโคกลามเจ้าหลานจันนพรัตน์ การสีเกี่ยวเรียวขึ้นสู่เวที นะเสริมคณีทั้งธรรมเทศนาจาเว้า เนี่ยสันตางเอาไว้ฟังท่านคุณอาจารย์สองท่านเริ่มธรรมบรรณาการชวนวิจารณ์เรื่องเขาพระคุณเจ้าพ่อแม่คิง นา นับว่าดียังยิ่งเสียนสิ่งควรเห็นฉันผู้เป็นคนกลางกะว่าทางควรเบา เนี่ยด้วยว่าคนสองเจ้าสองคือเฮาพ่อและแม่คุณเพิ่นหลายล่างแท้นั้นสุดเอื้อสิอ่านไข่แม่ใหญ่ เนี่ยมวนลูกเต้ากะสิได้ งูหอมท้อมจิตผู้ลังคนบ่หวั่นจิตพ่อนิดเอาคำเบา เนี่ยบ่สนใจคำเท่าพ่อแม่ตนเตือนบอกออกนอกคอกนอกธรรมทำเรื่องให้ปวดหั เนี่ยมีแต่เที่ยวมัวสูบบุหรี่ดมกาว สร้างเรื่องราวสารพัดก่อกรรมกระทำชั่วพ่อแม่ตัวได้น้ำเกเงยเอเรย้อนลูกเป็ดหาแต่เหตุเข้าบ้านผ่านให้อยู่บ่สม องค์พระพุทธเจ้าเพิ่นเว้าเรื่องบุตรธิดาเทศนาว่ามีสามที่กล่าวนามไม่ฟังไว้ ท่านอาจารย์อี
โดยขะน้อย
อาจารย์พระครูสิทธิ์
ว่าจังใด
หนึ่งอภิชาตบุตรลูกชาติตายบารมีลื่นล้น เนี่ยเหตุอันใดหากขึ้นได้ฟู่เฟินพ่อแม่ตน พ่อกับแม่ได้เพิ่งสนจนกระทั่งมีสวงเนี่ยนิราชภัยไก่ทุกลูกที่ดีก็มีนา นี่คือข้อที่หนึ่งคุณอาจารย์เลยอภิชาตบุตร
โอ้ ลูกที่ดี
ลูกที่ดีพ่อแม่ก็มีหน้ามีตาคือจังลูกพ่อใหญ่ไหวลูกพ่อใหญ่บุตรนี่ล่ะ
โอ้
เฮ็ดน้ำทำตามให้บอกกองบุญกองบักยายจักว่าแจกหยังต่อแจกหยังมีบ่
เฮ็ด เฮ็ดให้พ่อแม่นั่นมีความสุขบ่ทุกข์อกทุกข์ใจ
จังสั้น
โอ้อันนี้เพิ่นว่าเป็นอภิชาตบุตรบุตรที่ดีของพ่อของแม่
แมน
อ้าวต่อไปดี
สองอนุชาตบุตรลูกที่ทรงคุณค่าเสมอกันกับพ่อแม่ หมายความว่าบ่แม่นดีบ่แม่นแย่เพียงดามพำเสมอ สิว่าดีแล้วระเด้อหาดังเถือกะสงเกคุณอาจารย์เอ้ย ทรงสิเพเสียการก็ย่อมมีเห็นพร้อม เนี่ยสิว่ามันบ่เห็นขอคุณโนกะบ่แมนมันกะแสนจังหูบางครั้งกะซอยงาน เนี่ย สุมที่สองนี้เพิ่นต้านไว้ว่าใครแน่เสมอตนเนี่ยลูกหลายคนบ่คือกันเตผูกพันบ่ไล่ล่าง นี่คือลูกที่สองคุณอาจารย์เอ้ย
ครับ
เออสิว่าดีกับบ่แมนสิว่าซัวกับบ่แมน
เออลูกเกิดออกมามีฐานะสัมพอสัมแม่
จังสั้น
โอ้พอทอกันกับพ่อกับแม่อันนี้บ่ลื่นกันเน่
บ่เลือนกันเสมอกันมับลังเทียก็คือจังส่งคือคือแม่นบ่ย่าย
เอ
ลังเทียก็คือส่งขี่มอเตอร์ไซค์พาบ้านแปดหน้าแปดหลังให้เขาด่าลูกกูแล้วเหรอสูลูกบักเด่นใช่เพราะว่าเขาก็ว่า
โอ้โห โอ้โอ้เป็นจังซี่
นั่น มันเป็นจังสั้นนี่ล่ะลูกลำเทียก็คือจังคือลำเทียก็คือจังโอ๊ยทำนั่นละเพราะว่า
โอ้ผู้ลางคนก็สิส่งสิคือคือแน่
แมน
เบิ่งอันมันกับพ่องูแลบลิ้นเฮ็ดแล้วกับพ่อสำนั่น
เออ
โอ้มันบ่ทันได้เป็นผู้เป็นคนว่าติ
บ่ท่านเป็นผู้เป็นคนเบิ่งบ่ท่านออก
โอ้อ้าวอันนี้เข้าใจแล้ว
สามอาวชาตบุตรลูกบ่สมลูกบ่สร้างการงานขี้ขานกองก็พ่อแม่พี่น้องตะพองกาวะแก่กายดินน้อม เนี่ยลูกจังสี่ขี้ลายบ่บากบันสันหาให้ศึกษาเกเรฟังแต่เฮฮาเล่นไผก็เห็นมาแล้วหลายแนวบ่อยากเอ่ยลูกผู้ใดสร้างโทเอ้ยบ่ยันเงยให้หัวใจ คอยบอกสอนคอยสอนกากสิพ่อสิเบิ่งได้มันแก่เหลือนดาดคอยเผาไฟคอยงัดอาจสิตัดเห็นบาง แต่อย่าวางโซทิมสนิมใจสิกัดก่อนฟังคำสอนมือนี้บางทีโค้งว่าไว้คืน นาเออฟังทำแล้วอาจสิฟื้นสติตื่นขึ้นดีท่านอาจารย์ บารมีปไตยลัดเลิศวิไลเรื่องล้น คงสิบันดลให้จิตใจได้ตั้งเที่ยง เอาละเชิญฟังเสียงทานพระคุณฝ่ายนี้สิถามจีต่อประเด็น แล้วตั้งแต่สิเลือกเป็นเห็นว่าบอนสมควรนิมนต์เด้อตามใจใส่กันให้มันเร็ว เนี่ยยามของไปสิปิวเลี้ยวจีวรสิหลุดทิมหรือสิบงสะขาดแรงท่านอาจารย์เอ้ยผมสิไข่บอกแกงบัดฟังแล้วสิเอวเสียงเนี่ยนิมนต์จางไอ้ต่อเนื่องเป็นเรื่องเรื่องสาธยายผมสิอธิบายเสริมต่อเติมเห็นแจ้ง ผมสิแปลงคำซอยต่อยไปตามอีกซ้ำนั่งซื่อๆผมแห่งเบื่อมิใช่นั่งต้มเหล่าสิพาเว้าเรื่องใดจานอัฐสิทธิ์ เนี่ย เว้าระยะตาเขียวที่ละ
นี่
คือเสียงตาเสียไว้ปะตางูสิงแต่พระ
โอ้บ่เขียวดอก
มันดำตีหรือมันยัง เอ้ยยาย่านผมบ่ได้ซ้ำสิเอ้ยอีสานเสียงเนี่ยบ่ได้เปียงสมองเลยเพราะว่าเคยประจันแล้วบ่ทันเทศตั้งแต่ภาษาแก้วเนี่ยดำเดือกโดยเงี้ยเงี้ยหัวเสียกี่คันแตงเบาแต่พื้นแหล่บ้านเฮาผมติดมาแต่หัวต่อมาแข่งผมสิแลนั่นแห่งลายนั่นนะส่วนว่าดีหรือกี่ให้ก็แล้วแต่จังหวะคันคายลายก็ดีละขยันมันสั่นเร็วเนี่ยคายบ่ถึงกะนาหิวเต็มที่ห้องบ่ออกพอสวัยเอ้ยหยอกซื้อๆดอกหน้าสถาทานอย่าวันไหวเทศไปโรดยาทานขันพากันเทศใดบ่ต้องห่วงน้ำผมเด้อจานอัตสีจานอีเอ้ย
โอ้ยขะน้อย
บ่เคยกินไข่โยมนั่งฟรีจากที่น้ำเนี่ยมีนพรัตน์ตู้แตกมาด้วยสบายไปแปดอย่าง
ปาดโธบ่เป็นธรรมดาตัวนี้เนาะ
เออขันไม่ออกแถมสันตัง ฟังแต่เล่าสิยิ้มไปนาน จังต่อเติมนั่นลันนารังคุณ